มาค่ะทุกคนวันนี้มาแกะกระสอบอีกแล้ว อันนี้เป็นกระสอบถุงเท้าเนาะสั่งมาเติมหลาย ๆ วันที่ผ่านมาเด็กนักเรียนเขาเปิดเทอมถุงเท้า เด็กนักเรียนถุงเท้าที่นักศึกษานักเรียนจะต้องใช้อะมันขายดีทุกคน อันนี้ก็เป็นกระสอบสุดท้ายของวันนี้แล้ววันนี้เติมของทำงานทั้งวันเมื่อกี้พักเที่ยงกินข้าวเสร็จก็เดี๋ยวรีบมาเติมแกะกระสอบเติมถุงเท้ากันต่อ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีถุงเท้าแบบไหนมาลงบ้าง มีทั้งถุงเท้ามีทั้งปลอกแขนค่ะทุกคน อืม แต่ที่หลักๆเลยก็ก็จะเป็นถุงเท้าอ่ะ ถุงเท้าช่วงนี้ก็จะขายดี เมื่อเช้าเปิดร้านมา ลูกค้า ผู้ปกครองก็พาเด็กๆ นักเรียนมาซื้อ แล้วทีนี้บางไซส์ บางไซส์บางรุ่นมันขาด มันอยู่ในกระสอบนั่นแหละค่ะ ขออภัยลูกค้าเมื่อเช้าด้วยที่แบบมาแล้วไม่ได้ของ แต่จริง ๆ มันอยู่ในลัง เอ้ยมันอยู่ในกระสอบนี้แหละค่ะ แต่แม่ค้ายังไม่ได้แกะเนาะ เพราะว่ามัวแต่ไปเติมของอย่างอื่นอยู่ แล้วก็วุ่นวายด้วยเมื่อเช้าลูกค้าเข้าเยอะ ก็เลยยังไม่ได้แกะ อ่ะ ตอนนี้แกะให้แล้ว วันนี้เติมของทำงานทั้งวันเหงื่อ <laughs> เหงื่อซกเลย นี่ ถุงเท้ามาครบไซส์ ทุกไซส์เลย ตั้งแต่เด็กเล็ก อนุบาลจนถึงเด็กโต ขออนุญาตวางข้างล่าง อ่ะ นี่มาแล้วเด้อทุกคน ใครที่จะซื้อถุงเท้ามาได้เลย มาเป็นกระสอบ มีทั้งสีน้ำตาล สีขาว แล้วก็นี่ค่ะ เป็นถุงเท้าหลากหลายเลย เยอะมาก กระสอบสุดท้ายของวันนี้ละ วันนี้เติมของทั้งวันเหนื่อยมาก <laughs> นี่มีถุงเท้าแบบแฟชั่นด้วย รอบนี้ มีเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ ปลอกแขนแบบนาโนมาด้วย นาโนแบบ คืออ่ะเดี๋ยวแกะให้ดูเลยดีกว่า มันเป็นปลอกแขนที่ใส่แล้วไม่คันแล้วก็นุ่มมากนุ่มแบบ อันนี้ลูกค้ารอมานานมากเนี่ยทุกคนแล้วใช้ดีมาก เป็นปลอกแขนอ่ะแกะเลยแล้วกัน ถ้าแกะแล้วก็เอาไว้ใช้เลยเนาะ เพราะเรายังไงเราก็ต้องใช้เวลากลับบ้าน ทำไร่ทำนา นี่อ่ะ ทุกคนคือมันนิ่มมาก มันเป็นปลอกแขนแบบ คือจะบอกยังไงอ่ะ เนื้อผ้ามันนิ่มนิ่มมาก แล้วใส่ไม่คันด้วย ตัวนี้ลูกค้ารอมานานมาก แล้วก็มาราคาแบบ ราคาดีด้วย หมายถึงราคาแบบ มาต้นทุนที่สูง แต่เราไม่ได้เอากำไรมาก แต่อยากขายให้ลูกค้าจริง ๆ อ่ะ ลูกค้าเอาไปจับราคาขายแพงกว่านี้ก็ได้ แต่เราก็คละเคล้ากับตัวอื่นไปเราก็ขายยี่สิบบาท แล้วเนื้อผ้าดีมากอะทุกคนมันนิ่มมาก ไม่รู้จะบอกไงว่าเป็นเนื้อผ้าอะไรอะสเปนเด็กหรอยืดยืดแบบเนี้ย เนี่ยเด้งเด้ง ยืดยืดเด้งเด้งแบบ คือเนื้อผ้าดีมากอะ เขาใส่แบบยังไงอะ มาเดี๋ยวลองใส่ให้ดู แล้วมันมีนี่อย่างนี้ด้วย <laughs> เนื้อผ้าดีมาก เออลองเลยละกัน เนี่ย อู้ แขนแม่ค้าก็เล็กมากเลย เนี่ยเราเนื้อผ้านุ่มมาก นุ่มแบบใส่สบายมาก มันเป็นเนื้อผ้าแบบเหมือนถุงน่องอะ่ะ แล้วแบบมันยืดแบบเนี้ยทุกคนเนี่ย มาแล้วนะคะ ลูกค้าลูกค้าถามหากันเยอะมากแม่ค้าสั่งมาให้แล้วมาขายแล้วมาอุดหนุนกันด้วยโด นี่ นิ่มมาก แล้วมีหลากหลายสีเลย อุ้ยชอบมากอะ่ะ ไม่คันนิ่มแบบ เหมือนใส่ถุงน่องอะ่ะ มาละ อันนี้เอาไว้ใช้เอง ก็ มีถุงเท้าปลอกแขน มีแบบปลอกแขนแบบ เออเขาเรียกว่าอะไร เป็นผ้ายังไงอะผ้าสเปนเด็กอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็ใช้ดีเหมือนกันค่ะสำหรับผู้ชาย อันนี้สำหรับผู้หญิงอ่า แล้วก็ ข้างล่างก็เป็น ถุงเท้าเหมือนกัน อุ้ยมาสวยๆทั้งนั้นเลย อืมเวลายสวยมากเลยอะทุกคน ดูสิ นี่สวยไหม นี่ แล้วก็อืมสวยๆ นี่ ปึ๊บ อุ้ยนี่ไงถุงเท้ามีอีก สวยมากเลย อืม อุ้ย โห ตก นี่ อุ้ยสวย สีมาก็แบบหวานแบบอันนี้สีมะนาวคละสี สีชมพู อืม อันนี้สีเขียวแบบอ่อนๆ อืม ถุงเท้า อืม อ่ะ ก็ ประมาณนี้ค่ะ รอบนี้ ส่วนมากก็จะเป็นถุงเท้านักเรียนซะมากกว่า เพราะว่าใกล้เปิดเทอมแล้ว สั่งมาให้เด็กนักเรียนกัน เดี๋ยวจะเอาขึ้นโชว์แล้วทุกคน เพราะว่าข้างบนนี้หมดแล้ว เมื่อเช้าหมดแล้ว โอเคค่ะทุกคน ขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้ที่ติดตามกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย